วินคิดว่าผลไม้ที่อร่อยที่สุดในโลกคืออะไรครับ
เดิน
มะม่วง
กวินคิดว่าอะไรครับ
เอา
ผลไม้ที่อร่อยที่สุดในโลก
มะม่วง
สตรอเบอรี่
โอเค แล้ว เออแม่คิดว่าทุเรียนอร่อยที่สุดในโลก
อืม
อืม แล้วกวินคิดว่า ขนมที่อร่อยที่สุดในโลกคืออะไรครับ
ก็ติว
ไอติมพี่เหมยว่าคืออะไร
อืมอืมดอก
พี่เหมยว่าคืออะไร ถ้าใครทายถูกจะได้กิน อ่ะเร็วๆยำยำช้างน้อย
ยำยำช้างน้อย
อร่อยที่สุด เป็นขนมที่อร่อยที่สุดในโลก
ใช่
ใช่
อืมใช่
โอ้โห ให้กี่คะแนนพี่เหมย
ยำยำช้างน้อย
ให้
พี่เหมยให้กี่คะแนนคะ
คุณนายขอทายบ้าง
ให้สิบ
กวินขอทายบ้าง เอา เอาทายว่ายังไง
ทายว่ายำยำช้างน้อย
กวินก็ยำยำช้างน้อย
อืมใช่
พ่อว่าอะไรอร่อยที่สุดในโลกขนม
ยำยำ
เพราะว่าอะไรเอ่ย
ยำยำ ยำยำช้างน้อย
พ่อพ่อไม่เคยกินยำยำช้างน้อย
ยำยำ พ่อก็เลยตอบไม่ถูกอะถามผลไม้ดีกว่านะพ่อ
กูลังเคย กูลังเคย
พ่อ
ขนม
กิน
ผล
ขนม
โอ้
ไม้อะไร
ที่อร่อยที่สุด
ย
ในโลกแม่คิดว่า
แม
อม่ยิ้มนะ
เออเออ
ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย เปลี่ยนแล้วเหรอ
อมยิ้มชออมยิ้ม
อมยิ้มเหรอ
ใช่อมยิ้มอร่อยที่สุดในโลก
พ่อ
แล้ว
พ่อหมวยให้ทายน้ำอะไรอร่อยที่สุด
น้ำเขียว
น้ำอะไร
น้ำโซดา
พ่อบอกว่าน้ำส้ม
อุ้ย มามามาในขณะที่เราอยู่ในรถ อุ้ยมีหุบเขาแห่งไดโนเสาร์ด้วย สวนสัตว์เหรอ
ไม่อยากดูสวนสัตว์ไดโนเสาร์.